คุกกี้เพียววานิลาได้ใช้จิตวิทยาขังคุกกี้ต่างๆอยู่ในรั้วจากนั้นก็ใช้เวทมนต์ของตัวเองเล็ดลอดออกมาจากรั้วอย่างง่ายดายจะเดินคุมก็แล้วจะยืนคุมก็แล้วจะนั่งคุมก็แล้วก็ยังไม่มีคุกกี้ตัวไหนที่สามารถจะหนีออกมาจากรั้วอันพิฆาตของเพียววานิลาได้เอสเปรสโซ่ก็เลยเริ่มบ่นขึ้นมาว่ามีคนแตะตัวนางเยอะเกินไปเมล็ดข้าวลายของคุกกี้รสข้าวลายก็กำลังจะหมดอย่างนี้จะเอาอะไรกินกันดีเล่าและคุกกี้หนึ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถช่วยเหล่าคุกกี้พวกนี้ได้ก็คือคุกกี้ Eternal Sugar จะใช้ก้อนเมฆล่องลอยอันนี้เหาะเข้าไปเพื่อช่วยให้คุกกี้ต่างๆบินข้ามรั้วมาได้หากเจ้าไม่รีบมาปรากฏที่เมืองของข้าคุกกี้ต่างๆจะได้ตายกันหมด
คุกกี้เพียวนิลามั่นใจแล้วว่าคุกกี้ต่างๆไม่น่าจะหนีออกมาจากรั้วอันพิฆาตของนางได้ นางก็เลยไปเดินเล่นแล้วก็ได้ไปพบกับคุกกี้เซนลิลลี่แล้วก็ได้พูดคุยความในใจกันว่าที่จริงแล้วที่นางจับคุกกี้ต่างๆมาเป็นตัวประกันเนี่ยเพื่อต้องการจะแก้แค้นให้กับคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่เพื่อนรักของนางที่ถูกคุกกี้ Eternal Sugar ทำร้ายจิตใจก็เท่านั้น
แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือคุกกี้ต่างๆหายจากรั้วไปหมดแต่รั้วไม่มีรอยแตกร้าวอะไรเลยทันใดนั้นคุกกี้เพียวนิลาก็ได้ยินเสียงมาจากบนท้องฟ้าว่า ฮ่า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 ข้าคือคุกกี้ Eternal Sugar ยังไงล่ะเจ้าไม่รู้หรอว่าข้าเก่งกว่าที่เจ้าคิด
ข้าเป็นคนช่วยเหล่าคุกกี้พวกนั้นออกมาเองแหละแต่ไม่ใช่เพราะว่าความใจดีของข้านะข้าอยากให้เจ้ารู้และเกรงกลัวต่อพลังของข้ามากกว่านี้แม้ข้าไม่ปรากฏตัวให้เจ้าเห็นข้าก็สามารถดึงเหล่าคุกกี้ออกมาได้ทั้งหมด
เจ้าจะได้รู้ว่าอิทธิฤทธิ์ข้ามีมากมายเพียงใด คุกกี้ตัวเดียวเนี่ยที่จะล่อให้ข้าเนี่ยไปปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าได้ก็น่าจะมีอยู่แค่เพียงคนเดียวนะเพื่อนรักของเจ้าไงล่ะ
เมื่อคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ได้ทราบเรื่องทั้งหมดจากคุกกี้เพียวนิลาจึงทำการจัดการเตรียมลูกสมุนออกเดินทางทันทีและจัดการยามพิทักษ์แครอทของคุกกี้ Eternal Sugar ที่มีอาวุธเป็นส้อมได้สำเร็จคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่จึงได้ไปพบกับคุกกี้ Eternal Sugar อีกครั้งหลังจากหัวใจแตกสลายนางก็ได้พูดว่าถ้าเจ้ากับข้ารวมพลังกันเนี่ยก็จะไม่มีคุกกี้ตัวไหนต้องเจ็บปวดหรือทุกข์ทรมานอีกแต่หลังจากเสียงกระซิบแสนหวานของปีศาจในวันนั้นคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ก็เริ่มไม่แน่ใจว่าคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่จะพาไปทางแสงสว่างหรือทางตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวกันแน่หัวใจมันเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกระซิบและแบบนี้จะหนีไปทางไหนดีล่ะทางขวาคือสวรรค์ตามสัญญาทางซ้ายคือนรกที่น่าลองเพราะมีเธออยู่ความสุขที่แท้จริงของคุกกี้จะอยู่ตรงไหนกันแน่นะในสวรรค์ตามที่วาดฝันไว้หรืออยู่นอกแผนที่ข้างๆปีศาจคนนั้นตลอดไป
และในที่สุดคุกกี้ Eternal Sugar ก็ได้มาปรากฏที่เมืองของเราเพราะต้องการคำตอบจากคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่เจ้าเลือกข้าใช่ไหม เจ้าอยู่ไหน ใครก็ได้ช่วยข้าตามหาที ข้าจะบินไปหาเจ้าทุกที่ในเมืองเลย เจ้าอยู่ไหน เขาเลือกข้าใช่ไหม คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ตอบข้ามาสิ เสียงของคุกกี้ทิโนชูก้าดังก้องกังวานไปทั่วเมือง แวมไพร์เจ้ารู้ไหมคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่อยู่ไหน เป็นเพราะเจ้าใช่ไหม คุกกี้เพียวนิลา เพื่อนเจ้าอยู่ไหน คุกกี้เพียวนิลาจึงตอบไปว่า เจ้าดื้อรั้นเหมือนเดิมเลยนะ ชูก้า คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่เขาไปแล้วล่ะ เขาไม่ได้เลือกเจ้า <laughs> ทำไม ทำไมตอบข้ามาสิเพียววานิลา ทำไมน่ะเหรอ คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ฝากมาบอกว่า ถ้าเขามีโอกาสอีกครั้งเนี่ย เขาอาจจะเลือกเจ้าแทนโลกใบนี้ แต่เพราะว่าเขารักเจ้าไง เขาเลยต้องเลือกโลกใบนี้ น้ำตาของอิทิโนชูก้าหยดลงเป็นผนึกน้ำตาลก่อนที่ร่างกายเขาจะถูกผนึกช้าๆด้วยพลังของโฮลี่เบอร์รี่ ลาก่อน รักของข้า เจ้าจะอยู่ในหัวใจของข้าตลอด
นี่เด็กดี ต้องทำตามที่ข้าบอกถึงจะมีความสุขนะ พออยู่ข้างคุกกี้ตัวนั้นแล้วรู้สึกสบาย
คำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป